สวัสดีนะคะทุกคน Eileennoir อิลูชั่นคนที่สี่ สิ่งที่เห็นนั้นเป็นจริงหรือเปล่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นจริงใช่ไหม <laughs> เสียงเนี่ยถ้าถ้าถ้าไอหน้าถ้าไอหน้า ถ้าถ้าไหนวะถ้า เออเหมือนเลยเหมือนเลย เหมือนเลย <laughs> เหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนเลย สวัสดีค่ะลินโดนะคะอิลูชั่นอิลูชั่นคนที่สี่เขาเขามีเขามีมีตาเต้าเต้ากระจกของเราเป็นตา ของลิซึนเป็นหูหูลิซึนทำไงวะตอนนั้นอะจำไม่ได้ กูเป็นปากอันนี้เป็นไรเดีย จมูก สวัสดีค่ะลินโนอิลูชั่นคนที่สี่รับตำแหน่งจมูกไปนะคะ <laughs> ผมผมทำสิ่งนี้ได้ จมูกนี่เป็น center เลยนะที่คุณพูดมามันก็ใช่เอาจริงว่ะคุณเราเป็น center เลยนะไอ้นะไอ้หน้าเป็นตาลิสเป็นหูบากูเป็นปากไอรินเป็น center เลยนะอยู่ตรงเนี้ย <laughs> สวัสดีค่ะไอรินด้วยอิลูชั่นคนที่สี่รับตำแหน่ง center ไปนะคะ <laughs> บอกเลยว่าผมเตรียมการมาอย่างดีที่จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอิลูชั่นตั้งแต่ก่อนดีไซน์ fake news นะคะไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด